วันนี้ค่ะมีรถสไตล์ประหยัดเหมือนเดิมนะคะ สไตล์น้องเบนค่ะ ประหยัดประหยัด วันนี้มีราคาเบามาก ราคานี้บอกเลยว่าได้รถสวยหรูหรากว้างขวาง ประหยัดไม่ใช่รถอีโคคาร์แต่ราคาเท่ากับอีโคคาร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนจานะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะในช่วงของการรีวิวรถค่ะ สภาพอากาศเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ ร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็สภาพอากาศตามประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ค่ะมีรถสไตล์ประหยัดเหมือนเดิมนะคะ สไตล์น้องเบนค่ะ ประหยัดประหยัด หน้าฝนแบบนี้ต้องหารถใช้งานดีๆ สักคันหนึ่งนะคะ ไว้กันแดดกันฝนแล้วแหละ โอเค วันนี้มีราคาเบามาก ขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะคะ 179,000 บาทค่ะ 179,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้บอกเลยว่าได้รถสวย หรูหรา กว้างขวาง ประหยัดไม่ใช่รถอีโคคาร์แต่ราคาเท่ากับอีโคคาร์เลยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ ย้อนยุคนิดนึงนะคะ ต้อนรับ 2012 TOYOTA CAMRY 2.0 E นะคะ เนี่ยคันนี้ TOYOTA CAMRY 2.0 E ค่ะทุกคน ปี 2002 นะคะ คันนี้ สวยมาก ๆ เลย นี่ให้ดูในส่วนของด้านหน้า และก็ด้านข้างนะคะ ทุกๆท่าน คันนี้เราเก็บงานทำสปามาให้เรียบร้อย ให้ประเมินความสวยด้วยสายตาอันดับแรกเป็นไงบ้างคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะจงแล้วก็ไปดูในส่วนต่างๆ ภายในตัวรถ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะคะเขาเรียกว่า Camry รุ่น ตาเอี่ยวนะคะทำไมถึงเรียกตาเอี่ยว ตาอินซีหรือตาเอี่ยวก็ไม่มั่นใจนะคะ นี่เลยนะคะ ด้วยรูปทรงไฟของเขานะคะ ที่มีความโฉบเฉี่ยว เหมือนตาอินซีนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย กระจังหน้าด้านข้างของเขาก็จะเป็นแบบ 1 2 3 4 4 ชั้นตัดขอบโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ อย่างที่รู้ว่า Camry เนี่ยเวลาที่เขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะมีตัวรถหรูหรากว้างขวางนะคะ ก็สไตล์รถ Camry นะคะ สวยหรูระดับผู้บริหารในราคาเบาๆนะคะคันนี้ รูปทรงด้านข้างนี่เลยค่ะ มีเขาเรียกว่าขอบตัดตรงนี้มาให้นะคะ ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้ เพิ่มความหรูหราไปในตัวนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีของ Camry มาให้ ตรงนี้เอาไว้ในส่วนของกันรอยต่างๆนะคะ เวลาผู้หญิงแบบมีเล็บบ้างหรือนู่นนั่นนี่บ้างนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ทำให้ตัวรถเนี่ยเป็นรอย จะบอกว่าเจ้าของเดิมคันนี้ดูแลมาดีมากๆ ท่านผู้ชมลองดูรอบๆข้างนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ หรือจะมีก็มีน้อยมากๆ และเป็นรอยที่แบบว่ามองไม่เห็นนะคะ ถ้าไม่มองแบบเข้าไปใกล้ๆนะคะ ส่วนในส่วนของด้านในคันนี้บอกเลยสวยงามมากๆ ให้ดูในส่วนของด้านข้างด้านข้างมาแล้วในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยสไตล์ Camry ของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางใหญ่หรูหรานะคะ อย่างที่บอกราคาคันนี้ขอย้ำอีกทีนะคะ 179,000 บาทนะคะ และนี่นะคะในส่วนของด้านหลังค่ะ ก็สไตล์ Camry ของเขาก็จะเป็นแบบกว้างขวางใหญ่ หรูหรานะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะเปิดให้ดูด้านหลังของเขานะคะเขาเรียกว่าด้านห้องเก็บของนะ ชึบนี่เลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็มาแบบสะอาดสะอาดกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ติดแก๊ส LPG มาให้ด้วยนะคะ ใช้ได้2ระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือว่าน้ำมันนะคะ บอกเลยประหยัดมากๆ และที่สำคัญเหมาะกับยุคนี้มากๆ ยุคน้ำมันแพงนะคะ ทุกๆท่าน สายประหยัดนี่ต้องโดนใจคันนี้มากๆ แล้วก็ขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของข้างล่างนี่ยางอะไหล่เป็นไงบ้างคะ สะอาดสะอ้าน ฝุ่นไม่มีคันนี้บอกเลยเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ ปุ๊บ มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆเลย ในส่วนของรอบคันนี่นะคะ สังเกตว่าเนี่ย รอยตรงนี้เนี่ย ปกติถ้าน้องเบนดูเนี่ย ปกติรถมันจะต้องมีรอยเขาเรียกอะไร รอยเบียดรอยนู่นนั่นนี่มา แต่คันนี้น้อยมากบอกเลย สวยมากๆนะคะคันนี้โฟกัสมาที่ยางกันหน่อยค่ะ ยางนะคะ ยางคันนี้ได้มายางใหม่ๆทั้ง4เส้นเลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ เปลี่ยนยางใหม่มาให้เรียบร้อย4เส้น รับรองเลยการขับขี่ปลอดภัยหายห่วงสบายๆนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ อย่างที่บอกยางใหม่นะคะคันนี้ ขอบยางหน้ายางกันบ้างนะคะ อยู่ที่ 195/65 R15 นะคะคันนี้ได้มาทั้ง4เส้นเลย สวยๆทั้ง4ด้านนะคะคันนี้ โอเค เดี๋ยวน้องเบนมาพามาดูด้านหน้าอีกสักนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของด้านในนะคะ ป้ายพรบภาษีตรงนี้เราต่อมาให้เรียบร้อยนะคะ จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นะคะ ตรงนี้รถใช้งานแก๊ส LPG ค่ะ ทะเบียนเรียบร้อยวันที่ตรวจสอบวันที่ 9 เดือน 4 9 เมษายน 65 นะคะ ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงค่ะ หายห่วงและรับประกันเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ ทุกคนอยากจะเห็นด้านในแล้วว่าสวยขนาดไหน ขออนุญาตให้เปิดดูด้านในเลยละกัน นี่ อย่างที่บอกค่ะ สไตล์ Camry ค่ะ สวยหรูหรามากๆ ด้านใน เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้เครื่อง 2.0 E นะคะ ปี 2002 แต่ด้านในนั้นสวยมากๆ สะอาดมาก เรียบร้อยสุดๆเลยนะคะ ด้านใน บ่งบอกความดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้ค่ะ สวยๆ ตัดกับลายลูกไม้สีอ่อนๆ เป็นสีที่เข้ากันมากๆ ให้อารมณ์การขับขี่ด้วยความรถบ้านรถหรูหรา สไตล์ความอบอุ่นนี่ ต้องยกให้ Camry เลย เปิดให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ นี่และนี่เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวน้องเบนจะเข้าไปนั่งให้ดูนะคะ โอเค อึ๊บ มา โอ้ความกว้างนี่แบบว่าสุดๆเลยนะคะคันนี้ เขาเรียกว่าในตำนานเลยเบาะดูดวิญญาณนะคะทำไมถึงเรียกแบบนั้นนะคะทุกท่าน มันนั่งสบายค่ะ มันรับสรีระได้ค่อนข้างดีเลย ที่สำคัญเขาเป็นเบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่าย ขณะ ถ้าเป็นลักษณะของคนที่มีรูปร่างใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ คันนี้ถือว่านั่งได้แบบสบายๆรับสรีระนี่ดูนะคะในส่วนพื้นที่แบบเหลือๆเลยนะคะ กว้างใหญ่มากๆในราคา 179,000 บาท คุ้มมากๆคันนี้ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้เราได้ทดสอบแล้วนะคะแอร์เย็นปกตินะคะ ไม่มีส่วนไหนที่แบบว่าสึกหรอนะคันนี้เราทดสอบทุกอย่างออปชั่นภายในตัวรถนะคะ พร้อมใช้งาน 100% นะคะคันนี้เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะนี่ห้องเก็บ เขาเรียกว่าที่ใส่เอกสาร สะอาดสะอ้านนะคันนี้โอเคเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันเลย นะคะมาดูในส่วนของห้อง ผู้โดยสารด้านห้องคนขับด้านหน้ากันนะคะกุญแจคันนี้นะคะ ก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ ปุ๊บ นี่ แอร์เนี่ยแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะทุกคน เปิดปุ๊บเย็นฉ่ำเลย โอ้แอร์เย็นมากๆเลยคันนี้นะคะนี่ระบบเกียร์ของเขาก็เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายคันนี้แล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะคะเบรกมือจะอยู่ตรงเท้านะคะคันนี้ เราต้องเบนให้ดูนะ ตรงนี้นะคะเบรกมือ โอเค พวงมาลัยของเขานะคะพวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยหนังนะคะแล้วก็มีลวดลายเป็นลายไม้นะคะตัดสลับกันไปเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ได้เข้มมากนะคะ เป็นไงคะทุกท่านสวยมากๆนะคะคันนี้แล้วก็พวงมาลัยจับถนัดมือ กำลังดีเลยนะคะแล้วก็ทุกอย่างเปิดปุ๊บเมื่อกี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้สภาพสวยๆนะคะที่ 179,000 บาทนะคะเดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่อง เห็นตัวรถรอบข้างกันไปแล้วก็อยากจะดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ฝากระโปรงคันนี้เป็นแบบโช้คนะคะทุกท่านนี่ปุ๊บ ให้ดูใกล้ๆอันดับแรกที่เขาบอกว่าสวยแบบน็อตไม่ขยับมันเป็นยังไงคะน้องเบนนี่ค่ะไม่มีรอยแกะค่ะ นี่นะคะ ดูฝั่งโน้นนะคะ ดูอีกฝั่งของตัวรถนะคะนี่เลยนะคะ รถปี 2002 นะคะทุกท่านคันนี้ในส่วนของน็อตนะคะสวยแบบน็อตไม่ขยับคันนี้รถปี 2002 นะคะ TOYOTA CAMRY 2.0e นะคะ ให้ดูแบบใกล้ๆนะคะในส่วนของห้องเครื่อง โอเคนะคะเดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตปิดฝากระโปรงรถแป๊บนึง ชึบ เป็นยังไงบ้างคะ TOYOTA CAMRY 2.0e นะคะที่น้องเบนเอามาฝากวันนี้นะคะปี 2002 กับราคา 179,000 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาไหมคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้รถสภาพสวยเดิมใช้ได้2ระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบแก๊สหรือว่าระบบแบบเติมน้ำมันนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเหมาะสุดๆเลยกับรถ เขาเรียกว่ากับยุคนี้ยุคที่น้ำมันแพงนะคะนี่คันนี้เหมาะมากๆใครที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกๆและที่สำคัญคันนี้กว้างสะดวกสบายมากๆข้างในเป็นเบาะหนังสวยทำความสะอาดง่ายนะคะใครที่สนใจติดต่อน้องเบนมาได้นะคะที่เบอร์ 094-109-1164 นะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะถ้าใครไม่อยากโทรก็แชทมาหรือว่าถ้าใครไม่อยากแชทก็โทรมาก็ได้นะคะหรือจะเข้ามาดูรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็ได้นะคะโทรสอบถามน้องเบนได้เลยเส้นทางสถานที่เต็นท์ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะน้องเบนพร้อมตอบรายละเอียดทุกๆท่านไม่ว่าจะอาชีพไหนที่นี่ออกรถได้ออกรถง่ายได้รถเร็วสะดวกสบายมากๆวันนี้ต้องไปแล้วนะคะยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะกับ TOYOTA CAMRY 2.0e ราคาสวยๆแบบนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย